จบลงไปเรียบร้อยครับสำหรับการแข่งขัน MotoGP ที่สนามเซปัง อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตครับประเทศมาเลเซีย ที่ในสนามนี้บอกได้เลยครับว่ามันกันทุกรุ่นจริงๆครับ โดยเฉพาะการคว้าแชมป์โลกในรุ่น moto2 ของเปโดร คอสตาและเหตุการณ์การล้มของมานูเอล กอนซาเลสในช่วงระหว่างโค้งแรกและโค้งสอง ส่งผลให้นักแข่งคนอื่นๆครับต้องชะลอหลบกันไปหลายคันเลยครับรวมถึงเจ้าก้อง สมเกียรติ จันทราของเราด้วย คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปชมผลการแข่งขันในรุ่น moto2 กันครับ สวัสดีครับอยู่กับผม 94 Gaming เริ่มต้นกันที่เปโดร คอสตาครับว่าที่แชมป์โลกในรุ่น moto2 ครับที่สนามนี้ต้องการแต้มห่างจากโทนี่ อโบเลโนเพียงแค่ สิบสี่ แต้มครับเขาก็จะสามารถคว้าแชมป์โลก moto2 ไปครองได้ตั้งแต่สนามนี้เลยครับ โดยที่เปโดร คอสตาครับออกสตาร์ทจากอันดับที่ หก ครับ ส่วนโทนี่ อโบเลโนครับออกสตาร์ทจากอันดับที่ เจ็ด ครับ ออกสตาร์ทห่างกันเพียงแค่ หนึ่ง อันดับเท่านั้นครับ หลังจากสัญญาณไฟดับลงครับ การแข่งขันได้เริ่มขึ้นก็มีดราม่าเลยครับ โดยในโค้งแรกครับ เป็นทางมานูเอล กอนซาเลสครับ ที่ออกตัวจากอันดับที่ สาม พยายามที่จะเสียบเฟมินอาริเก้ครับ ที่อยู่ในอันดับที่ หนึ่ง แต่ดันพลาดบานออกไปครับ และจังหวะที่มานูเอล กอนซาเลสครับ พยายามที่จะกลับเข้าสู่ racing line ครับ ได้ไปกระแทกกับเฟมินอาริเก้ทำให้เจ้าตัวล้มลงไปในขณะที่กำลังจะเข้าโค้งที่ สอง ครับ ส่งผลให้รถของมานูเอล กอนซาเลสล้มขวาง track ทำให้นักแข่งคนอื่นๆ ที่กำลังตามมาหลบกันจ้าละหวั่นกันเลยครับ หนึ่งในนั้นก็มีเจ้าก้อง สมเกียรติ จันทราของเราอยู่ด้วยครับ จากเหตุการณ์ข้างต้นครับทำให้เจ้าก้อง สมเกียรติ จันทราครับอันดับร่วงลงไปอยู่ในอันดับที่ สิบหก เลยครับ ต่อมาเป็นทางด้านของโทนี่ อโบเลโนครับที่พยายามที่จะไล่แซงทำอันดับเพื่อที่จะตามเปโดร คอสตาครับแต่ดันไปปะทะกับไอโอกุระที่อยู่ด้านหน้าอย่างจังครับ โชคดีครับที่ไม่มีใครล้มลงไปในจังหวะนี้ครับ แต่ส่งผลให้โทนี่ อโบเลโนครับเสียอันดับลงไปเยอะมากทำให้โอกาสที่เปโดร คอสตาจะเป็นแชมป์โลกในสนามนี้ยิ่งสูงขึ้นไปอีกครับสนามนี้นักแข่งส่วนใหญ่จะพลาดล้มกันที่โค้งเก้ากันหลายคันเลยครับ ด้วยจังหวะที่ต้องเบรกหนักๆก่อนเลี้ยวซ้ายขึ้นเนินครับ บวกกับอากาศที่ร้อนมากๆ ส่งผลให้ยางหน้ามีประสิทธิภาพไม่พอที่จะรองรับการเบรกแบบหนักๆครับ นักแข่งหลายๆคนเลยพลาดล้มกันไปตรงนี้หลายคันเลยครับ จากการล้มของนักแข่งด้านหน้าครับทำให้อันดับของเจ้าก้อง สมเกียรติ จันทราครับขยับขึ้นมาเรื่อยๆ และด้วยความนิ่งของตัวเจ้าก้องเองครับทำให้การกลับมาอยู่ในอันดับที่ดีเป็นไปแบบไม่ยากเย็นเลยล่ะครับ สนามนี้ถ้าไม่พูดถึงอันดับที่หนึ่งนี่ไม่ได้เลยจริงๆครับ เพราะสนามนี้เฟมินาดิเก้ครับทำผลงานได้ดีตั้งแต่วันแรกของการซ้อมเลยแหละครับ โดยที่เฟมินาดิเก้ครับออกสตาร์ทจากอันดับที่หนึ่งแล้วก็ทิ้งยาวๆไปตั้งแต่รอบแรกของการแข่งขันเลยครับ ขี่ได้แบบไร้ข้อผิดพลาดกันเลยทีเดียว ช่วงท้ายของการแข่งขันครับ เจ้าก้อง สมเกียรติ จันทราของเราสามารถที่จะขึ้นมาอยู่ในอันดับที่เจ็ดได้แล้วครับ แถมในช่วงรอบสุดท้ายครับ อลองโซโลเปสก็พลาดล้มลงไปอีกคันหนึ่งครับ ทำให้เจ้าก้องครับสามารถที่จะจบการแข่งขันในอันดับที่หกได้ครับ ถือว่าสนามนี้ผลงานดีมากๆเลยครับสำหรับเจ้าก้อง สมเกียรติ จันทราของเราครับ ที่สามารถแก้สถานการณ์จากที่หลุดลงไปถึงอันดับที่สิบหก แต่สามารถกลับมาจบการแข่งขันในอันดับที่หกได้ครับ จบสนามนี้เจ้าก้องสามารถเก็บคะแนนเพิ่มขึ้นมาได้อีกสิบคะแนนครับ และตอนนี้คะแนนสะสมชิงแชมป์โลกก็อยู่ในอันดับที่หกครับ หวังว่าอีกสองสนามที่เหลือ เจ้าก้องจะสามารถทำผลงานดีๆแบบนี้เพื่อลุ้นจบฤดูกาลในอันดับที่หนึ่งในห้าให้ได้นะครับ และสนามนี้ก็เป็นสนามรับตำแหน่งแชมป์โลก moto2 ของเปโดร อคอสตาด้วยครับ หลังจากที่สามารถจบการแข่งขันในอันดับที่สอง แต่โทนี่ อาโบลิโนจบในอันดับที่สิบเอ็ดครับ ทำให้คะแนนสะสมของเปโดร อคอสตานำห่างโทนี่ไปเจ็ดสิบแปดคะแนน ถึงแม้ว่าการแข่งขันจะเหลืออีกสองสนามครับ แต่ก็ไม่สามารถที่จะตามทันแล้วล่ะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับเปโดร คอสตาด้วยนะครับ ที่สามารถเป็นแชมป์โลก moto2 ได้สำเร็จ ก่อนที่ปีหน้าจะขยับขึ้นไปในรุ่น MotoGP โดยที่เปโดร คอสตาครับจะขึ้นไปอยู่กับทีมแก๊สแก๊สขี่คู่กับอากุสโต เฟอร์นันเดสครับในฤดูกาลหน้า โดยสนามต่อไปจะทำการแข่งขันกันที่สนามลูเซลอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตครับประเทศกาตาร์ในวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ อย่าลืมส่งแรงใจแรงเชียร์เชียร์เจ้าก้อง สมเกียรติ จันทรากันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เก้า สี่ Gaming กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่สนามหน้าครับ สวัสดีครับ